สนับสนุนโดย บริษัทหลักทรัพย์ เอส บี ไอ ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาด รับโอกาสที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ กำหนดกลยุทธ์ในตลาดหุ้นกับดิฉันธนวรรณ ปตโชติค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการพักบ้างนะคะ แต่ว่ายังคงมีการปรับตัวยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อย่างค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่บวกขึ้นมาถึง สิบสี่ จุดนะคะ ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า จุดแล้วนะคะ จะกำหนดกลยุทธ์ในการเทรดฟิวเจอร์กันยังไงดี เราตามเทรนด์ของการ long กันมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนไหม ช่วงนี้ไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราตาม long กับคุณนิพนธ์มากันตั้งแต่ช่วง
ครับ
หลายวันแล้วนะคะ ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไหมคะ
อ่าเราไม่เพิ่ม position long แล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการเปิดโดยเซ็ตเปิดยกขึ้นมาแบบนี้นะฮะแต่ volume มากนะครับให้ดูแนวต้านนะครับหรือการ ล็อก profit ทำกำไรแถวเก้าหนึ่งหกถึง เก้าหนึ่งหกจุดห้า นะครับล็อกล็อกวิธีให้ลองมาล็อก profit แถวๆนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่าใหม่นะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากเซ็ตเปิดโดดนะเซ็ตเปิดโดดมานี้ก็คือว่าวันนี้ห้ามลงเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แนวต้านสำคัญของเซ็ตก็หนึ่งหนึ่งสี่สามหนึ่งนะฮะก็ใกล้แล้วนะฮะส่วนฟิวเจอร์ก็อยู่ที่เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหกจุดห้าแถวๆเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะ long ก็ไม่ไม่ควรจะ long แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครถืออยู่จะทยอยปิดอะไรนี้ก็ก็ว่าไปนะ
แล้วถ้าจะ short ล่ะคะ
ก็ทำได้ short ต้องรอครับรอให้ถ้า
รอก่อนนะคะ
short เนี่ยถ้าคือเก้าศูนย์สี่เนี่ยนะฮะไม่ถึงวันนี้นะฮะวันนี้ถ้าลงไปเก้าศูนย์สี่ตอนปิดตลาดอันนั้นเป็น
ค่ะ
short นะฮะ
ค่ะ
ตราบใดที่ยังไม่มีสัญญาณ short อย่าไป short นะครับ
ค่ะ
แต่ที่เราบอกมาตลอดว่ามันขึ้นมาสูงฮะแต่เวลา short ต้องดูสัญญาณก่อนตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณในทุก time frame ที่บอกว่าให้ short นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
นะครับ
คุณนิพนธ์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ลองกับเรามานะคะในรายการนะคะ ก็อาจจะต้องทำกำไรกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าสัญญาณของการ short รอกันก่อนนิดหนึ่งนะคะ ส่วนใครจะเข้ามาลองตอนนี้นี่อาจจะเสี่ยงเกินไปซะแล้วนะคะ นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์ในการเทรดฟิวเจอร์กับรายการ Stop Loss นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ ส่วนตลาดหุ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไงกันดีนะคะ แนวโน้มราคาน้ำมันก็ขึ้นมาแรงแบบนี้หุ้นแต่ละกลุ่มจะต้องปรับพอร์ตยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์สดๆในรายการค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า จุดนะคะ ตอนนี้เซ็ตอินเด็กซ์ไทยยืนอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ ต้องปรับพอร์ตยังไง หนึ่ง พันสี่ร้อย จุดจะมีโอกาสหลุดลงไปไหมนะคะ ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเรานะคะ กับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ค่ะ เราอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนรากุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ หุ้นไทยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มีมุมมองล่าสุดยังไงคะ
ครับ
จะขึ้นต่อหรือว่ามีโอกาสจะลงมากกว่ากันคะ
ครับสำหรับในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของ Set Index หลังจากช่วงสงกรานต์ผ่านไปนะครับตัวของตลาดนะครับในตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามีการทำ New High นะครับในช่วงสั้นนะครับเพียงแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับจุดที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับก็คือการกลับขึ้นมานะครับยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับของตัว Set Index นะครับถ้าสามารถปิดนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดได้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นต่อนะครับไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ในแง่ของภาพในระยะยาวนะครับโครงสร้างในแง่ของการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับหลังจากที่มีการลงไปทดสอบนะครับเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับโครงสร้างนะครับในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับถ้าย้อนกลับไปดูพฤติกรรมที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ Set Index ตอนนี้เนี่ยอาจจะเริ่มมีคนมองเป้าหมายนะครับไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการขยับขึ้นเนี่ยในตอนนี้นะครับอาจจะมีความเสี่ยงนะครับในแง่ของแรงขายนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเรียกว่าทะลุผ่านขึ้นไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นต่อนะครับจะต้องยืนให้ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
Set Index เนี่ยจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อนะครับแล้วก็อาจจะลุ้น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพียงแต่ว่าจุดที่ตลาดนะครับมีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ต้องรีบกลับเข้าไป
ค่ะ
นะครับยังไม่ต้องรีบกลับเข้าไปเพราะอะไรนะครับเนื่องจากในวันนี้นะครับในช่วงนี้นะครับตัวของ Dollar Index นะครับหรือทิศทางของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรากฏว่าเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวในระยะสั้นนะครับแล้วก็เป็นแนวรับสำคัญของโครงสร้างที่เรียกว่าในระยะค่อนข้างยาวนะครับซึ่งน่าจะมีโอกาสนะครับในแง่ของทิศทางของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะมีโอกาสแข็งค่านะครับมีโอกาสนะครับที่ดอลลาร์เนี่ยจะแข็งค่าต่อจากนี้ในในช่วงอีกประมาณ สามถึงหก เดือนข้างหน้า
ค่ะ
นะครับถ้าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับมีทิศทางแข็งค่าเนี่ยเงินสกุลอื่นๆนะครับจะมีแนวโน้มอ่อนค่านะครับอย่างตัวของเงินยูโรนะครับเมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีการเรียกว่าขึ้นไปทดสอบ high เดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นภาพของการเคลื่อนไหวนะครับในทิศทางของค่าเงินยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยโครงสร้างใหญ่ดูเป็น sideway ออกด้านข้างแล้วก็มีความเสี่ยงที่ค่าเงินยูโรจะอ่อนค่า
ค่ะ
นะครับในทิศทางของค่าเงินเยนนะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มผ่อนคลายลงนะครับหลังจากที่ตัวของค่าเงินเยนนะครับแข็งค่าลงมาก่อนหน้านี้นะครับเมื่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีทิศทางแข็งค่าขึ้นนะครับตัวของค่าเงินเยนนะครับจะมีแนวโน้มอ่อนค่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวค่าเงินเยนในระยะสั้นเนี่ยแข็งมากๆนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นตัวในเรียกว่าในภาพใหญ่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีลุ้นนะครับกลับขึ้นไปแถวๆหนึ่งร้อยสิบสี่เยนต่อดอลลาร์
ค่ะ
เมื่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับมีทิศทางแข็งค่าเนี่ยผลกระทบนะครับที่เราต้องระวังก็คือในตัวของทิศทางค่าเงินบาทเนี่ยเมื่อเช้าเริ่มมีสัญญาณการดีดกลับขึ้นมาทดสอบระดับ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับผมให้ดูแนวรับสำคัญนะครับที่ระดับ สามสิบห้าจุดหนึ่งห้า นะครับเป็นแนวต้านสำคัญ ถ้ามีการเบรกขึ้นไปนะครับหรือทิศทางของค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าอย่างรวดเร็วในช่วงสั้นนะครับความเสี่ยงก็คือตัวของ Set Index นะครับจะเป็นลักษณะของการเรียกว่า อาจอาจจะมีสัญญาณขายเกิดขึ้นนะครับในตัวของ Set Index นะครับเนื่องจากตัวของ Fund Flow นะครับอาจจะเรียกว่าที่เคยซื้อต่อเนื่องเนี่ยอาจจะไหลออกนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคนะครับในตอนนี้นะครับ Set Index กำลังทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด สามสิบ จุดอยู่นะครับในแง่ของความเสี่ยงนะครับถ้ามีการทะลุผ่านขึ้นไปได้จริงนะครับอาจจะมีโอกาสนะครับขึ้นต่อนะครับแต่ว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
จะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะครับเพียงแต่ว่าการฟื้นที่ค่อนข้างเร็วไปในช่วงสั้นเนี่ยเลยทำให้ตัวของนักทุนต่างประเทศก็ดีหรือนักทุนรายย่อยเนี่ยอาจจะเลือกที่จะขายทำกำไรออกมานะครับเพราะฉะนั้นให้จับตานะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับถ้าภายในสัปดาห์นี้หรือวันศุกร์เนี่ย Set Index ยืนไม่ได้นะครับจะเป็นสัญญาณขายนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย โทษครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดอีกรอบหนึ่งครับผม
ค่ะ นี่ก็คือภาพของตลาดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วไปดูในส่วนของปัจจัยอื่นๆเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ครับสำหรับในตัวของทิศทางตลาดนะครับที่มีการขยับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวทิศทางของราคาน้ำมันดิบนะครับในตัวของเบนซ์นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ถ้าดูจากโครงสร้างในทางเทคนิคเนี่ยก็ต้อง ยืนยันนะครับว่าตัวของแนวโน้มของราคาน้ำมันนะครับผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าทะลุแนวโน้มขาลงในระยะยาวนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการขยับขึ้นนะครับเหนือระดับสี่สิบห้า
ค่ะ
เหรียญต่อบาร์เรลในตัวของเบนซ์นะครับจะมีแนวต้านในทางเทคนิคนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือระดับประมาณ สี่สิบเจ็ด เหรียญ
ค่ะ
นะครับแล้วความเสี่ยงก็คือถ้าสมมุติว่ามีการขึ้นไปทดสอบบริเวณ สี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ โอกาสนะครับที่ราคาน้ำมันดิบอาจจะมีโอกาสย่อลงมานะครับทดสอบระดับ สี่สิบสอง หรือ สี่สิบ เหรียญอีกรอบหนึ่งมีนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันในรอบนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าขึ้นมานะครับจากในเรื่องของความคาดหวังนะครับในเรื่องของการประชุมนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับออกมาที่ชัดเจนเพราะนั้นราคาน้ำมันนะครับอาจจะมีโอกาสขึ้นต่อได้เพียงแต่ว่าค่อนข้างจำกัดในระยะสั้นนะครับให้ดูที่บริเวณ สี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับถ้าขึ้นไปทดสอบตรงนั้นผมคิดว่า โอกาสขึ้นต่อมีน้อย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกำหนดกลยุทธ์หุ้นในกลุ่มพลังงานกันนิดนึงนะคะ
ครับในตัว lead นะครับที่อิงกับตัวของราคาน้ำมันเลยนะครับก็คือตัวของปตท.สผ.นะครับการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทะลุเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่ระดับ เจ็ดสิบเอ็ด ขึ้นมานะครับถือเป็นภาพในเชิงบวกนะครับในทางเทคนิคนะครับแล้วก็สผ.นะครับอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นต่อในระยะสั้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ เจ็ดสิบแปด นะครับถึง แปดสิบ นะครับในการฟื้นตัวในรอบนี้นะครับแล้วก็ให้แนวรับสำคัญนะครับในแง่ของถ้ามีเรียกว่าการปรับฐานเกิดขึ้นหรือราคาน้ำมันนะครับมีการลงไปทดสอบระดับ สี่สิบสอง หรือ สี่สิบ เหรียญนะครับความเสี่ยงของตัวปตท.สผ.อาจจะย่อลงอีกครั้งหนึ่งนะครับไปทดสอบบริเวณ หกสิบหก หรือ หกสิบห้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพใหญ่นะครับในระยะกลางนะครับประมาณ สาม เดือนสผ.ผมคิดว่ากรอบการเคลื่อนไหวนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า นะครับถึง แปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นต่อเหนือเส้น สองร้อย วัน อาจจะเป็นจังหวะซื้อเก็งกำไรในช่วงสั้นๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ขึ้นไปทดสอบบริเวณ แปดสิบ เนี่ยดูเป็นจังหวะขายแล้วเดี๋ยวลงมารับคืนด้านล่างนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ เจ็ดสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะ มีจุดในการเข้าซื้อยังไงคะ
สำหรับตัวของปตท.สผ.นะครับบริเวณ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยผมคิดว่าอาจจะแพงไปนิดหนึ่งนะครับในช่วงสั้นนะครับให้รอที่บริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดสิบสอง นะครับถ้ามีการอ่อนตัวลงมายังพอเป็นจังหวะของการซื้อเก็งกำไรได้นะครับแต่ถ้าอ่อนตัวลงมาต่อเนื่องตามทิศทางราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ให้จับตาบริเวณ
ค่ะ
สี่สิบ เหรียญนะครับในตัวของเบนซ์นะครับในละในภาพระยะประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยผมคิดว่าถ้าลงไปทดสอบแถวๆ สี่สิบ แล้วสผ.เนี่ยไม่หลุด หกสิบห้า ลงไปตรงนั้นน่าซื้อมากๆปตท.นะครับค่อนข้างแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับสผ.นะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับ
ค่ะ
ยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับต่อเนื่องเนี่ยเลยทำให้เป็นลีดในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้นะครับปตท.นะครับในแง่ของการขึ้นต่อในช่วงสั้นนะครับผมคิดว่าการขึ้นนะครับเข้าใกล้แนวต้านที่บริเวณ สามร้อยยี่สิบ นะครับในรอบนี้เนี่ย เกินจากนี้อันตรายมากๆนะครับเพราะว่าการขึ้นที่ค่อนข้างเร็วและแรงในช่วงสั้นนะครับอาจจะเป็นพีคของรอบนะครับแล้วก็ความเสี่ยงนะครับของตัวปตท.เนี่ยอาจจะมีโอกาสลงมานะครับทดสอบเส้น สองร้อย วันอีกรอบหนึ่งในภาพระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับเส้น
ค่ะ
สองร้อย วันของปตท.นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น upside เมื่อเทียบกับ downside ในปัจจุบันนี้ผมคิดว่าปตท.เสี่ยงมากๆในการเข้าซื้อ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับเป็น lead นะครับในแง่ของการดันนะครับให้ SET Index เนี่ยขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีแรงซื้อนะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานทำให้ตลาดเนี่ยทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับในแง่ของการปรับขึ้นนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงนะครับในแง่ของการขึ้นแรงๆนะครับ อาจจะมีแรงขายทำกำไรเกิดขึ้นนะครับ ให้ดูแนวรับนะครับที่บริเวณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มีโอกาสย่อลงมาทดสอบนะครับ
ค่ะ
ในตัวของหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับ ถ้าสมมุติว่าตลาดเนี่ยเรียกว่ายังผันผวนในระดับที่สูงนะครับ กลุ่มสื่อสารผมคิดว่ายังพอเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะมาดูตัวแรกกันนะคะ
Advance นะครับ อย่างที่เรียนไปในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ ตัวของ Advance นะครับ การปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นจังหวะทยอยซื้อนะครับ เพราะว่าในแง่ของอุตสาหกรรมนะครับ การแข่งขันเนี่ย ตอนนี้ก็คือค่อนข้างแน่นะครับว่าน่าจะมีเพียง สาม เจ้าเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ในระยะสั้นถูกกระทบนะครับ จากเรื่องของผลการดำเนินงาน แล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินปันผลที่อาจจะลดลง เพียงแต่ว่าภาพในระยะยาวสำหรับตัวของ Advance เนี่ยดูดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีในเรื่องของการเข้าประมูลแล้วก็ได้ในคลื่น
ค่ะ
เก้าร้อย มานะครับ Advance นะครับ ก็น่าจะมีภาพที่ดีในระยะยาวเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะอย่างน้อยในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ สิบแปด ปีข้างหน้านะครับ เรียกว่าตัวของความกังวลในเรื่องของ ใบอนุญาตเนี่ยจะลดลงไปเลยนะครับ ดี แท็ก นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเรียกว่าความกังวลนะครับในเรื่องของใบอนุญาตนะครับที่อาจจะค่อนข้างสั้นนะครับ เพียงแต่ว่าการลงมานะครับค่อนข้างลึกแถวๆบริเวณ สามสิบสี่ หรือ สามสิบเอ็ด นะครับ ผมคิดว่าตัวของ ดี แท็ก เนี่ยมีดาวไซด์ด้านล่างไม่มาก
ค่ะ
นะครับ และข้อดีนะครับก็คือการเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวเหนือจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำเอาไว้เนี่ยภาพในระยะยาวของ ดี แท็ก เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็การที่เคลื่อนไหวนะครับห่างเส้น สองร้อย วันมากๆเนี่ยการฟื้นตัวนะครับของ ดี แท็ก เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะเห็นแถวๆ ห้าสิบ นะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในแง่ของการฟื้นตัวนะครับหลังจากผ่านการประมูลไปเนี่ยใช้เวลา สาม เดือน เพราะนั้นถ้า ดี แท็ก จะกลับขึ้นมาเหนือระดับบริเวณ สี่สิบเจ็ด หรือไปทดสอบ ห้าสิบ เนี่ยจะต้องเรียกว่าอาจจะต้องใช้เวลาในช่วงมิถุนาหรือประมาณสิงหานะครับตรงนั้นผมคิดว่าคุ้มนะครับสำหรับการรอคอยนะครับเพียงแล้วก็ดาวไซด์ในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจำกัดทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ทูนะครับในแง่ของการฟื้นตัวนะครับหรือการเคลื่อนไหวเนี่ยผมคิดว่าการดีดกลับค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับยังเป็นเรียกว่าแรงกดดันอยู่นะครับทำให้ราคาเนี่ยอาจจะกลับขึ้นมาเหนือระดับ แปด บาทค่อนข้างยากนะครับแต่ข้อดีก็คือ ราคาเพิ่มทุนนะครับแถวแถว เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เจ็ดจุดสองศูนย์ เนี่ยถ้ามีการย่อลงมาตรงนั้นจะเป็นจังหวะสำหรับการเข้าซื้อเก็งกำไรเพราะนั้นตัว ทู เล่นง่ายๆก็คือแนวรับนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ซื้อนะครับแล้วก็ไปขายที่
ค่ะ
เจ็ดจุดหก หรือ เจ็ดจุดแปด นะครับไม่เกิน แปด บาทนะครับผม
ค่ะ
ในตัวของ แจ๊ส นะครับเนื่องจากความกังวลนะครับในเรื่องของตัวความเสียหายที่อาจจะต้องชดใช้ให้กับภาครัฐนะครับสำหรับตัวของ แจ๊ส เนี่ย ลดลงนะครับเพราะว่าตัวของ Advance เนี่ยจะกลับเข้าไปเรียกว่า ประมูลนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณว่าจะขอซื้อแล้วครับที่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับทำให้ตัวของ แจ๊ส เนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้ามีการขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันในระยะสั้นนะครับที่ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับ สี่จุดห้าศูนย์ บาทสำหรับตัวของ แจ๊ส ตรงนี้ดูเป็นจังหวะขายก่อนนะครับเพราะว่าความไม่แน่นอนในแง่ของการ tender offer นะครับยังไม่รู้ในแง่ของรายละเอียดนะครับว่าจะซื้อทั้งหมดไหมหรือซื้อในสัดส่วนของคนที่
ค่ะ
offer ไปนะครับตามวงเงินที่เขาตั้งเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตัวของ
อืม
แจ๊ส ตั้งวงเงินในการซื้อเนี่ยจริงนะครับที่ห้าบาทแต่ปัญหาคือในเรื่องของสัดส่วนกับการเข้าซื้อเนี่ยยังไม่รู้จริงนะครับว่าเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น ยังเป็นความเสี่ยงใช่ไหมคะ
การขึ้นมานะครับบริเวณ สี่จุดห้าศูนย์ หรือเหนือ สี่จุดห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับถ้ามีกำไรแล้วก็มีต้นทุนต่ำกว่าสี่บาทดูเป็นจังหวะขายก่อนครับ
ค่ะ
ในส่วนของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการ พรีวิวนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณเอ่อเรียกว่า ในเชิงลบนะครับของผลการดำเนินงานของหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ
ค่ะ
ไตรมาสที่หนึ่งนะครับเราคาดหวังนะครับว่าแบงค์เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าตัวเลขไตรมาสที่หนึ่งออกมาแล้วนะครับไม่ได้ดีอย่างที่คาดเนี่ยไตรมาสสองจะแย่ยิ่งกว่าเพราะว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยผลกระทบจะเกิดขึ้นกับกลุ่มธนาคารในไตรมาสที่สองต่อจากนี้เพราะนั้นไตรมาสที่สองแย่กว่าไตรมาสที่หนึ่งแน่ๆนะครับแล้วก็ราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่ายังมีสัญญาณในเชิงลบนะครับไม่ว่าจะเป็น KBank หรือ เอส ซี บี นะครับถ้ามีการดีดกลับในระยะสั้นนะครับขึ้นไปปิดแก็ปนะครับที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดก็ดีหรือใกล้ๆเส้นสองร้อยวันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นจังหวะขายก่อนนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของ KBank นะครับอาจจะมีโอกาสย่อลงไปใกล้ๆโลเดิมแถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าผลการงานไตรมาสที่หนึ่งยังดูไม่ค่อยดี
ค่ะ ค่ะ
เอส ซี บี ก็เช่นกันนะครับถึงแม้ว่าอาจจะลงค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับตัวของ KBank นะครับแล้วก็ในแง่ของตัวเชิงพื้นฐานเนี่ยเท่าที่เช็คนะครับ พอเรียกว่าทานได้นะครับในแง่ของการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่นะครับยังพอมีเรียกว่าการ fix rate เอาไว้นะครับในเรื่องของรายได้นะครับเพียงแต่ว่าการที่ราคาเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปดลงมานะครับ เป็นจังหวะของการขายก่อนนะครับเพราะความเสี่ยงของการลงของ เอส ซี บี นะครับเมื่อเทียบกับ KBank เนี่ยยังมีโอกาสที่จะลงต่ออีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ นี่นะคะเป็นภาพของเอ่อหุ้นในแต่ละกลุ่มนะคะ
ครับผม
ค่ะ หมดแล้วนะคะค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนภาพของการเก็งกำไรเป็นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มของพลังงานทดแทนค่ะ
ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเนื่องจากตัวของตลาดนะครับเข้าใกล้แนวต้านสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการเก็งกำไรผมคิดว่าจะต้องเรียกว่ามีวินัยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีจุด
ค่ะ
stop loss ในแง่ของการเรียกว่าถอยออกจากตลาดนะครับเพราะว่าการดีดขึ้นค่อนข้างเร็ว ขึ้นนะครับค่อนข้างเร็วนะครับความเสี่ยงก็คืออาจจะมีการลงแรงนะครับเหมือนช่วงที่ตลาดเนี่ยจาก หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพราะนั้นการดีดกลับขึ้นมาเร็วๆนะครับก็น่าจะมีความเสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะนั้นถ้าจะเก็งกำไรนะครับในแง่ของหุ้นในกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับในระยะสั้นนะครับผมชอบตัวของ ที พี ซี เอช นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากโครงสร้างนะครับในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านนะครับของเส้นสองร้อยวันอยู่นะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยโครงสร้างในระยะยาวของตัว พี ที ซี เอช จะกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ สิบแปด บาทเพราะนั้นตัวของ ที พี ซี เอช นะครับกับราคาบริเวณ สิบเจ็ด บาทตรงนี้ผมแนะนำซื้อนะครับแล้วก็มีจุด Stop Loss นะครับอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ครับผม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของโซล่านะครับหรือตัวโซล่าตอนนะครับ
ขึ้นมาแล้วนะคะ
ในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับของตัวโซล่าเนี่ยตอนนี้เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวออกด้านข้างนะครับแต่ข้อดีก็คือการฟื้นตัวเหนือจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำเอาไว้ที่บริเวณ แปด บาทนะครับ การขึ้นในรอบนี้ของตัวโซล่าผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ เก้าจุดสี่ศูนย์ ถึง เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ภาพใหญ่นะครับน่าจะมีโอกาสขึ้นไปแถวๆ สิบจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นราคาที่ แปดจุดแปดศูนย์ สำหรับโซล่าซื้อได้นะครับแล้วก็มีแนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่
ค่ะ
แปดจุดหก นะครับถ้าหลุดนะครับลงไปตรงนั้นจะเป็นจุด Stop Loss ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับวันนี้ความเสี่ยงที่จะหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดยังคงมีอยู่นะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี มากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะ ธนวันปนโชติและทีมงานลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ